ผลิตภัณฑ์ไลโอนะคะประกอบไปด้วยแชมพูครีมนวดผมแล้วก็ hair tonic นะคะ วิธีใช้ง่ายมากๆแค่ 3 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะสระผมด้วยแชมพูไลโอนะคะ เนื้อจะเป็นเจลใสๆสีเขียวแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะบำรุงด้วยไลโอครีมนวดผมนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ไลโอแฮร์โทนิค นะคะ ตัวนี้เนี่ยฉีดตอนผมแห้งหมาดๆ ฉีดได้ทั่วศีรษะหรือว่าบางบริเวณที่เราจะต้องการบำรุงเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้จะช่วยกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมนะคะ ใช้ไปสักพักเนี่ยก็จะมีไรผมเล็กๆขึ้นมาค่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องเส้นผม หรือจะเป็นคุณแม่แบบชาหรือว่าคนทั่วไปก็สามารถใช้ได้นะคะ ลองปรับการใช้แชมพูครีมนวดแบบที่มีสารเคมีเยอะๆนะคะ มาเป็นไลโอรับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ
กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม